กลับมาก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะย้อมผมด้วยตัวเองค่ะ หญิงอยากย้อมแบบครึ่งหัวด้านล่างอะเวลานั่งทำที 2-3 ชั่วโมงบางคนทำไปครึ่งค่อนวันอะจมูกพังกันพอดีกลิ่นสีมันจะติดแบบติดจนเพื่อนหรือคนรอบข้างรู้ว่าเราย้อมอะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหญิงที่ช่อง yiingtara นะคะ คลิปนี้นะคะเห็นหญิงผมตรงแน่นอนว่าเราจะต้องมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับผมแน่ๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือการย้อมสีผมนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าหญิงไม่ได้ย้อมผมมาแบบประมาณปีกว่าถึง2ปีแล้ว สีที่อยู่ในผมเนี่ยก็จะเป็นสีผมจริงๆของหญิงเลยนะคะ ก็จะมีความแบบว่าดำดำเลยแหละเนี่ยวันนี้นะคะกลับมาก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะย้อมผมด้วยตัวเองค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะพังหรือจะยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนอะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคกลับมาแล้วนะทุกคน อันนี้หญิงได้มีการแบบว่าไปเปลี่ยนเสื้อมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการย้อมผม ใครที่มีเป็นแบบผ้าคลุมในการย้อมเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะทุกคน แต่ว่าหญิงไม่มีก็เลยจะใช้เป็นเสื้อยืดที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ในการเอามาใส่แทนกันแบบว่าสีเลอะ ซึ่งวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่หญิงเลือกใช้นะคะ เป็นของอันนี้เลย nigao brand นะคะ เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทำสีผมที่ปราศจากแอมโมเนีย 100% นะทุกคน ช่วยลดการระคายเคืองระหว่างทำสีผมแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนด้วย ก่อนที่หญิงจะทำการย้อมสีผมนะทุกคนหญิงจะทำการฟอกสีผมก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมหญิงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสีดำสีเข้มแล้วนะคะ กลัวทำออกมาแล้วสีมันจะไม่ติดนะ วันนี้หญิงก็เลยจะทำการฟอกสีผมก่อน ซึ่งหญิงจะใช้เป็นตัวนี้นะทุกคน นี่ nigao Bleaching Cream Max Light นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาผสมกันเลยดีกว่า ผลิตภัณฑ์เขาเป็นเนื้อครีมนะทุกคนปกติเวลาเราใช้ครีมฟอกอ่ะมันจะเป็นผงใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นเนื้อครีมลดปัญหาแบบว่าการฟุ้งกระจายของฝุ่นด้วยนะ คนดูเนื้อเนียนมากเห็นปะ ดูดิ คนง่ายมากแล้วก็เนื้อเนียนเร็วมากเลยอ่ะ โอเคทุกคนหญิงอะคิดมาแล้วแหละว่าหญิงอะอยากย้อมแบบครึ่งหัวด้านล่างอะมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลย คลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบการย้อมผมในรอบ2ปีแล้วกันเนาะก็จะมาย้อมแบบที่เราอยากย้อมกันดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกหญิงจะเริ่มทำการแบ่งผมก่อนเลยนะทุกคนวิธีแบ่งผมก็คือจะแบ่งประมาณห่างคิ้วนะ คิ้วเท่ากันหรือเปล่าก่อน อันนี้นี่อ่ะ นี่ก็จะใช้นิ้วกรีดไปเลย ให้นิ้วมันชนกันข้างหลังนะทุกคน ก็ รวบขึ้น นี่ทุกคนเราแบ่งผมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำการกัดสีผมกันแต่ก่อนที่เราจะกัดเนี่ยเรามาบำรุงกันนิดนึงดีกว่าวันนี้หญิงใช้เป็นตัวนี้เลย nigao Hair Treatment Guardian นะคะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงก่อนการกัดสีผมทำสีผมต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยหญิงได้มีการแบบว่าไปพรมน้ำเขาไว้แล้วแล้วเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะในการแบบว่าบำรุงเขานะคะ นี่แค่นี้นะคะผมเราก็พร้อมสำหรับการกัดสีผมแล้วนะคะ อันนี้จะทำการแบบว่าเว้นโคนไว้ก่อนนะทุกคนยังไม่ฟอกโคนเขานะคะ นี่ทุกคนพออย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เอานิ้วอย่างเงี้ย กระจกอยู่ข้างล่างอ่ะมันอาจจะหลุดเฟรมหน่อยนะ อันนี้ก็คือหญิงลงน้ำยาไปแล้วนะคะหญิงจะทิ้งไว้ประมาณ30นาทีแล้วกันนะรอบแรกแล้วเรามาดูสีกันว่ามันจะกัดไปได้ขนาดไหนนะคะ ทุกคนอันนี้ผ่านไป20นาทีนะจะเห็นได้ว่าผมแบบค่อนข้างเปลี่ยนเป็นสีแบบ เหลืองๆแล้วนะคะแต่ว่ามีบางจุดที่ยังน้ำตาลอยู่เดี๋ยวเราจะมาลงโคนกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้อีก10นาทีเนาะ โอเคทุกคนหลังจากที่หญิงทิ้งไว้30นาทีแล้วไปล้างออกมานะคะก็จะเห็นได้ว่าสีค่อนข้างที่จะแบบว่า กัดออกไปเยอะพอสมควรนะแต่ว่าก็ยังมีเป็น เนี่ยปลายยังมีความเป็นแบบสีน้ำตาลอยู่นะคะแล้วก็โคนยังไม่ค่อยสนิทดี ก็เดี๋ยวหญิงจะมาฟอกรอบ2ต่อนะคะโดยผมยังหมาดเดี๋ยวทุกคนหญิงจะใช้บำรุงอันนี้นะคะตัวเดิมเลยในการบำรุงเขาก่อนที่จะกัดอีกรอบนึงนะ ทุกคนอยากจะบอกว่าตัวnigao Bleaching Cream Max Light ตัวเนี้ยมีมานานมากกว่า 9 ปีนะทุกคน แล้วเขาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ทำครีมกัดสีผมมา ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงอยู่นานมาถึง 9 ปีเนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้นวัตกรรมที่ยี่ห้ออื่นไม่สามารถทำเลียนแบบเขาได้ เวลาหญิงฟอกเนี่ยมันจะไม่รู้สึกแสบหนังหัวเลยทุกคน คือบางทีไปฟอกร้านหรือฟอกเองอะ่ะมันจะมีการแบบ ร้อนหนังหัวแสบหนังหัวนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่รู้สึกแสบหนังหัวเลย และที่สำคัญเลยคือกลิ่นเขาเบามากทุกคน คือหญิงก็เป็นภูมิแพ้ใช่ป่ะ เวลาได้กลิ่นอะไรที่แบบสารเคมีหรือกลิ่นอะไรที่มันแปลกๆอ่ะ จะแบบจามจะน้ำมูกไหลแล้วอะแต่ว่าครีมกัดสีผมตัวเนี้ยคือแบบ กลิ่นไม่ได้แรงเลยอะทุกคน คือแบบเนี่ย นั่งฟอกไปได้เรื่อยๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบกัดสีผมทำสีผมนะ เพราะว่าบางทีอะไปนั่งฟอกตามร้านอะไรเงี้ย ฟอกไปเถอะ 2-3 ชั่วโมง บางคนฟอกไปครึ่งวันทุกคน จมูกพังกันพอดีนะคะ นี่ก็คือรอบ2ที่กัดสีผมไปนะ อย่างที่ว่าประมาณ 20-30 นาทีเหมือนเดิมนะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือสีในรอบที่2ที่หญิงไปล้างมานะคะ จะมีความเหลืองมากขึ้น แล้วก็โคนเราเนี่ยเริ่มที่จะแบบสีอ่อนลงแล้วนะ แต่ว่าหญิงยังรู้สึกแบบว่าอยากได้ให้มันขาวกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการฟอกรอบที่3นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคทุกคนอันนี้ก็คือสีรอบที่3ที่หญิงล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ต่อไปนะคะหญิงจะมาทำการลงสีกันเลย ซึ่งสีที่หญิงจะใช้นะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยnigao Hair Color นะคะ หญิงใช้เป็นสี Pastel Blue Blue Linen ทุกคน จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยตั้งชื่อสีว่าพาสเทลมาแล้วนะทุกคน นั่นแปลว่าสีเขาเนี่ยเป็นสีสำเร็จรูปที่เป็นสีพาสเทลเลย เราไม่ต้องไปซื้อสีนู้นสีนี้สีนั้นมาผสมกันให้กลายเป็นสีพาสเทลนะคะ อันนี้ก็คือจบได้ในหลอดเดียวเลย แล้วหญิงก็ทำการแบ่งผมไว้เรียบร้อยแล้วต่อมาเรามาเริ่มทำสีกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวหญิงจะทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีนะคะ จากนั้นเราไปล้างออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูสีที่เราได้กันนะคะทุกคน ทะแดนกลับมาแล้วนะคะ ซึ่งนี่ก็คือสีผมที่เราได้ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป่าแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ทุกคนดูนี่ เห็นไหมดูใกล้ มันจะมีความเป็นสีฟ้าแบบฟ้าพาสเทลดูดิ สวยมากทุกคน <laughs> อันนี้คือสีที่ตามข้างกล่องเขาให้มาเลยนะทุกคนหญิงไม่ได้ผสมใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ขนาดเราไม่ได้กัดขาวมากนะทุกคน แต่คือสีก็ค่อนข้างออกที่จะเป็นสีฟ้าชัด ชัดเจนเลยนะดูดิ แล้วที่สำคัญเลยนะทุกคน เนี่ย ไม่มีกลิ่นสีเลยเว้ย <laughs> คือเวลาเราย้อมผมอะกลิ่นสีมันจะติดแบบติดจนเพื่อนหรือคนรอบข้างรู้ว่าเราย้อมอะเข้าใจใช่ปะแต่อันนี้แบบอะ <laughs> ดู ไม่มีกลิ่นติดเลย คือดีมากนะคะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายของการสระหญิงหมักด้วยตัวนี้ทุกคน nigao Hair Treatment Herbalist เขาบอกว่าเขาเป็นทรีทเมนต์ระดับตำนานเลยทุกคนหญิงให้ดูเนื้อก่อน เนื้อเขาแบบ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นอะเห็นปะ เนื้อเขามีความเข้มข้นมาก ซึ่งทรีทเมนต์ตัวนี้นะทุกคนเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเรานะคะ และเขาก็ยังปกป้องเส้นผมของเราจากการทำความร้อนด้วย อย่างเช่น เราไดร์เราเป่าอะไรเงี้ยทรีทเมนต์ตัวนี้จะช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยคือเขาจะช่วยกระตุ้นเส้นผมเกิดใหม่ของเราด้วยนะ และอย่างที่บอกนะทุกคนว่าหญิงได้ทำการเป่าผมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งระหว่างก่อนเป่าเนี่ยหญิงจะเช็ดผมให้หมาดแล้วก็บำรุงด้วยตัวนี้นะคะ nigao Hair Nutrium Leave On Aqua นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ Aqualene Olive แล้วก็วิตามิน B5 ช่วยทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นและที่สำคัญเลย เขาปกป้องเส้นผมของเราจากการทำความร้อนด้วยนะ มันก็จะเหมือนตัวที่แบบคอยบำรุงผมของเราในระหว่างการทำความร้อนนะทุกคนแบบเวลาเราหนีบผมไดร์ผมอะไรเงี้ยเราต้องบำรุงอยู่แล้วถูกปะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุงของเรานะและที่สำคัญเลยทุกคนคือหัวฉีดเขาอะจะบอกว่ามีความแบบว่ากระจายดีมากอะไม่แบบเป็นฉีดแล้วเป็นน้ำแบบปรี๊ดออกมา แต่จะแบบ <laughs> อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้หญิงได้บำรุงไปแล้วนะเดี๋ยวหญิงจะมาหนีบผมให้ทุกคนดูดีกว่า ว่าสีออกมาจริงๆอะมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่อันนี้ก็คือทรงผมที่หญิงเนี่ยใช้ความร้อนในการหนีบออกมาให้ทุกคนดูนะ จะให้ดูใกล้ๆว่าเส้นผมหญิงไม่แห้งเลยทุกคน มีความแบบว่าชุ่มชื้นมากๆนะคะ นี่ หญิงก็อยากจะฝากกับทุกคนที่กำลังจะทำสีผม หรือคิดว่าจะทำหรือทำแล้วอะไรต่างๆนะคะ ว่าควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขามีตัวช่วยในการบำรุงผมของเราด้วยนะ อย่าง brand nigao ที่หญิงเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกใช้หลายอย่างนะทุกคน ใครที่ดูคลิปหญิงแล้วสนใจเนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.nigao-brand.com นะคะหรือใครนะคะที่สนใจอยากจะซื้อสีหรือทรีทเมนต์ต่างๆมาบำรุงเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อสินค้าให้นะคะ แล้วก็จะใส่ไว้ในช่อง description box ด้วยนะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวการทำผมครั้งแรกในชีวิตของหญิงด้วยตัวเองนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะ และคลิปหน้าอยากดูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ